โลอยู่ไหนกันอูอ้รเออเอาเอาไอ,าอาต่อวอไปไปติดต่อตัวกูเต็มแล้วว่ะเอาของมาที่งของมาเก่งเล้วะเก่งเลวะ Yang lain, Pan, pan, kalau ini pan Oke okay. oh, ต่อไวไหมตันรัไม่มีเลยก็ตันหมดเลยเอของไวปี๊ดไ,ไม่มีแต่ห้องระเบิดอะห้องห้องปืนอะอนี่ฝั่งนี้มันมีทางไปต่อน้องไหนวะเนี่ยฝั่งเนี้ยไหนมันตนเนี้อะไรเดี๋ยวนีทางไปต่อไม่ใช่หรอเนี่ยอันนี้ปืนไม่ใช่ ไปข้างล่างไม่ใช่เหรอนี่ไงมีทางไปต่อเนี่ยมีระเบิดมีระเบิดรอเลยมีระเบิดมามีอะไรไม่ฟีดข้างหน้า What the fuck ไม่มีอะไรทางตารด้วยแต่ว่าต้องสลามสลามสลามวิ่งวิ่งไปไหนไม่ใช่ไม่ใช่ ยังวงแล้วฟีดออกมาดูเวลาเลยทางนี้ม่เวลาไปหรือมั้งทันนั้นน่ะทางจริงด้วยกดแล้วมั้งกูว่าไม่มีทางไปแล้วหรอทางปืนนะทางปืนข้างบนน่ะทางปืนน่ะเดินทางไปได้มีทางไปต่อตอนนี้ไปสองได้และอะไปจะไปทางปืนเปล่า ตอนนี้จะไม่ได้อะไรกลับเลยเจ้ากูไอ้ปืนสั่นปะใค่ไหมไม่พี่ไี่เอง งงอะไ,อไ,ไรอ่ะไอกลายเก้าที่อ้ไก่อยู่ดีใครเพิ่งเล่นวะใครหัวเปียกล่าเหรเหได้เท่าไหร่หหวะสองร้อยหกก,ก,กดโอ้ยกดเยอะอยู่ สี่ร้อยสัตว์โอ้ยตัวไหนวะเฮ้ยโคมไฟโคมไฟไปไปไปโคมไฟไม่ตกยานไปแล้วว่ะสี่ร้อยเมื่อกี้ก็เนี่ยก็สี่ร้อยแปดสิบสองนี่ตอนนี้ใช่เหรอเอออ๋อนี่โคมไฟกลับมาได้สัตเหี้ยเรารอบเดียวเราได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอาจจะได้พันหนึ่งก็ได้นะนี้่พันสี่ไอ้เหี้ยเราจะได้ซื้อของแบบกระจุยกระจายไอ้เหี้ยเลยมีแต่ห้องปัง นนน่ก็ต้องดาวเดิมแหละเราเสียตังค์แล้วอ่ะคุณูมจะพัอี้ยีอะไรฝนตกได้กูถามจริงไปเอาวอกกี้ทอลกี้มาบ้างนั้นเล่นเอาไปให้ต่อไปคนเดียว 啊。Uh. น้ำท่วมหัวแล้วเป็นไรเออทำไมน้ำท่วมวะวะเหม,ม่ยมีน้ำท่วมเหรไม่เห็นมีอี่เลยมึงลงไปดูดิแบงค์มานี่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 นี่นนนนขากลับเล่นโคตรยากกันเลยไกงน้ำท่วม,มอ่ะ ต้องรีบสำรวจรีบวันรีบเข้ารีบออกอะ่ะไม่งานานานั้นน้ำท่วมแล้วเล่นยากเล่นไม่ได้เนี่ยหายป้อปืนยังไม่ทางไปต่อ ไกลราปืนไม่มีทางราไกลเราวิเข้าได้ไกลเราวิเข้าได้ไกลยังวิเข้าไหมเฮยเขไปยังไงเจอละตรงนี้ อ๋อนี่ก่อนเบียร์เบียร์ายน้ำหอมไก่ไอ้ท้ามือน้ำหอมแพงมากก้วสี่บาทเอาไปนี่ก่เลยเออกลับก่กลับกปนม่บีกไก่ถัมาก่อนของเต็มเจอของเต็มเลยโอเคโอเคไปใกล้ไปก Hearts, oh มานี่มีมีของเต็มเลยต่อเข้าไปเอาในนี้นี่สองเต็มเลยซ้ายมือมีซ้ายมือมีของตรงนั้นของกูเต็มแล้วอ่ะพีมาต่อพี่ม่าเกี่ยวใครร้องขอราอเกี่ยวอะไรวะเมื่อกี้ ปืนมีใคาดหรือเปล่าม่ใช่ไอ้ข้างหน้ามึงอะอ๋ทำไมวะอออปืองีกไปืนอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันอย่างีมันยิงเลยอะอะกำแพงอกำแพงเปนกำแพงมาเลยวนมีของอี่สองชิพนะทำไมปืนมันยิงอย่างนั้นอะ ยิงปืนแม่งขี้โกงลองมากูสดดิเยี่ยงไงปืนแม่งกันติงมาเฮียนั่นแหละกูตายตอนแรกกูไม่รู้ว <alities. S 3> ่าอยู่นี่เพิ่งยิงกูกูว่างงกูก็เออแดดเป็นอะไรวะกูเดินไปกันไกลมาตั้งหมดเฮียกูเออแดดงงว่างงว่าเฮียแบงค์เป็นเฮียอะไรตายได้รู้แล้วไงเป็นอะไรตาย ย่าง้ยเลยเกมมันแย่จริงๆเลยอ่อเท่าไหร่ีกำแพงอยู่ๆเพื่อนกูเป็นลมตายวอมมันอ่อนเองกายมันได้กำแพงมัน แล้วสอบไปแบงก์กี่โมงไปสองไปสามไอช้ชัดพี่ว่าเอาไงดีวะได้สอบแบงก์อยู่ป้ะ ท่นรถจะวะแบงค์เราโดนระเบิเดเยียดเห้ือนกันท้อปเปิดมันรู้ได้กูกับไอต่อที่เบื่อแดกกันทั้งคู่ก <c oughs> ูคนโดนก็เอิบเหมือนกันเลยกูแค่ยกของเฉยอยู่ที่คอมยิงกูว่าของซ้ายของขวาตัวกูก็มีก็มีแต่ไหน

ดีอะไรไหมปืนปืนที่ห้องอะไรเปิดการห้องสายปืนดูไอ เฮ้ยยูปี้ยูปี้มันขโมยของไปแล้วไอยูปี้ละทีอิเกย <ub> ์กายมันชอบตัวนี้ไอ้สัตยูปี้มันขโมยของไปแล้วต่อที่มึงวางทิ้งไว้ข้นมีเปิดเดี๋ยววางข้า,าขงบนมีอีกข้างบนมีอีก มาฮมอนน้องหน้าน้องมีมอนอยู่บอกไหน้องหน้าน้องมีมอนนี่คืออะไรวะมีไม่เบ็งข้างหน้ามีอะไรไหมโน้ทางตันอยู่ปีเป็นวนตีนี่ี่เอาลูกองค์ปุ๊ไปละจะอยู่กับยุปี้อยู่กับยุปี้อยู่กับยุปี้ ตายย่องไปได้ปังย่องไปเอาปืนไหนคุณโมวะเนี่ยตอนนี้เที่ยงให้สองเลยไม<ะ>้ดีโลดเลยสัตว์เอ้ยปูตัวแดงไม่มีไม้ด้วยเฮียพี่กุญแจอเอาใครเอากุญแจเห็นแล้วเห็นแล้ว คุณแออจไปเอาคุณแจป่าวกำลังเดินกลับแม่กอันนี้ตั้งใจไม่ได้แล้วบ้างเพราะว่าบ่ายสองแล้วเดินถึงางานกินแต่เดียวมันก็ก็ห้ามโมงแล้ว อันับพวกวางเงนเบียนด้วยครับผมว่าไงไอยุบพีสิบบาทเราขาดปะขาดสิบบาทถึงห้าห้าถึงพอดี าลูเราเพิ่งเ่็บร้อยบแปบาทไอ้สัสอายุพี่เป็นเอาไปสัสอายุการไม่เฝ้าผมึงไปไอ้ตอคไม่ทันที่หยิบเลยระวางพ่โรดไอ้สัสไปกนเออมันกกนตีไหน